สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปอสมนักรบชุดเทา เฮหลายชั้น เปิดทุกสวัสดิการดีๆในยุคของรองนายกอนุทินจัดให้ ต้องเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจอสมสำหรับนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพราะที่ผ่านมาเวลาเจอพี่น้องนักรบชุดเทา ต้องเรียกว่าใกล้ชิดสนิทสนมไม่มีคำว่าถือตัว รับฟังปัญหารับเรื่องราวร้องทุกข์จากอสมตลอดเวลา อนทอนุทินเป็นลูกน้องอสมเป็นลูกพี่คือคำพูดคุ้นหู สำหรับรองนายกหนูที่พร้อมรับฟังข้อเสนอของอสมอยู่เสมอ ส่วนหนึ่งที่ทำให้อสมกับอนทซีกันเพราะพื้นฐานเป็นคนชอบอาสาเหมือนกัน ด้วยนายอนุทินมีโปรเจกต์เรื่องการสนับสนุนทีมแพทย์ ในการขับเคลื่อนสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่เป็นภารกิจที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ ขณะที่อสมก็ได้ชื่อว่าเป็นอาสาสมัครเพราะลำพังค่าตอบแทนอสม เดือนละ หนึ่งพัน บาทนั้นไม่มีทางที่จะคุ้มค่า กับการทุ่มเทเสียสละโดยเฉพาะเกี่ยวกับการรับศึกหนัก ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ระหว่างการเผชิญกับอภิมหาโรคระบาดอสมได้ชื่อว่าเป็นจุดแข็งของไทย ในการรักษาระบบสาธารณสุขพื้นฐานให้อยู่รอด ถึงขั้นที่ ดับเบิลยู เอช โอ ต้องยกกองถ่ายทำสารคดี ถ่ายทอดเรื่องราวของพี่น้องนักรบชุดเทาไทยแลนด์ ให้ทั่วโลกได้นำไปปฏิบัติตาม ด้วยผลงานขณะนี้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินไม่เคยหลงลืมอสมอย่างแน่นอนที่สำคัญยังจำขึ้นใจตระหนักถึงบทบาท ความสำคัญของอสม นำมาซึ่งการอัดฉีดค่าตอบแทนสวัสดิการแทนคำขอบคุณที่สู้งานหนัก ไปจนถึงการซื้อใจให้จับมือสู้กันต่อไป มีการตั้งจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ตลอดระยะเวลาที่โควิด สิบเก้า ระบาดถึงวันนี้ นายอนุทินดันจนครม.มีการอนุมัติผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า เดือนเต็ม ไปจนถึงสวัสดิการพิเศษอาทิค่าห้องค่าอาหาร กรณีเจ็บป่วยตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนั้นยังมีการช่วยเหลือจากมูลนิธิอสม.และภาคเอกชนอื่นๆ สำหรับมูลนิธิอสม.นั้นมีวงเงินช่วยเหลือกรณีอสม.บาดเจ็บ จากสาธารณภัย สองพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาท หากเสียชีวิตจะได้รับการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ทุพพลภาพ สามพัน บาท โดยมีเงินเยียวยา หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ขณะที่กองทุนสนับสนุนและเยียวยาอสม.ของ บี ที เอส หากอสม.เสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าแสน บาท และได้รับเงินช่วยเหลือกรณีเจ็บป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งหมื่น บาท สำหรับสปสช.ก็มีงบช่วยเหลือเช่นกัน สำหรับกรณีที่อสม.เสียชีวิตทุพพลภาพถาวร จะได้รับเงินช่วยเหลือ สี่แสนแปดหมื่น ถึง แปดแสน บาท สูญเสียอวัยวะพิการจะได้รับเงินช่วยเหลือ สองแสน ถึง สี่แสนแปดหมื่น บาท เจ็บป่วย เจ็บป่วยต่อเนื่องช่วยเหลือไม่เกิน สองแสน บาท ปัจจุบันได้มีการตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยขึ้น อสม.ที่เป็นสมาชิกจะได้รับเงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตโดยประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาท และค่าจัดการศพจำนวน สองพัน บาท สวัสดิการเพื่อช่วยเหลืออสม.กรณีเจ็บป่วยสูญเสียเงินเหล่านี้ ถึงมีอยู่ก็ไม่มีใครอยากได้ ถูกใช้เพราะทุกคนล้วนอยากให้อสม.มีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นรากฐานความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุข ตราบนานเท่านาน โดยล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขเดินหน้าโครงการคัดเลือก อสม.สามพัน คนเข้าอบรมหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล หากมีแววดี จะได้รับการคัดเลือกเพื่อเรียนหลักสูตรพยาบาลอีก สี่ ปีเป็นวิชาชีพติดตัว เหล่านี้เกิดในยุคของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล ที่ผ่านมามีคอนเซปต์ว่าคนทำงานต้องได้รับการดูแล นี่คือข่าวสารที่แจ้งให้พี่น้องอสม.นะครับ มีการช่วยเหลือจากกระทรวงสาธารณสุขหลายอย่าง ถ้าท่านสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่นี่ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ